ศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาลสุโขทัย เริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน โดยจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดสุโขทัย ร่วมกับโรงพยาบาลสุโขทัย สถานที่ตั้ง โรงพยาบาลสุโขทัย เลขที่ สองทับหนึ่ง หมู่ที่ สิบสอง แผนกกุมารเวชกรรม อาคารพัฒนาการเด็ก ชั้น สอง ถนนจรดวิถีถ่อง ตำบลบ้านกล้วย อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย รหัสไปรษณีย์ หกหมื่นสี่พัน ปัจจุบัน เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา แปดนาฬิกา ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที การแบ่งหน้าที่รับผิดชอบระหว่างสองหน่วยงาน หนึ่ง ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดสุโขทัย รับผิดชอบจัดครูประจำศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาล สนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงาน สนับสนุนสื่อ วัสดุ ครุภัณฑ์ อุปกรณ์ทางการศึกษา และวัสดุอุปกรณ์สำนักงาน ควบคุมกำกับดูแลการปฏิบัติงานของครูประจำศูนย์การเรียน บริการจัดการด้านการศึกษา และส่งต่อด้านการศึกษา โรงพยาบาลสุโขทัย รับผิดชอบร่วมค้นหาเด็กที่มีความบกพร่องทางสุขภาพ ส่งต่อเด็กเพื่อให้ได้รับบริการทางการศึกษา จัดเตรียมสถานที่สำหรับจัดตั้งศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาล สนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงาน สนับสนุนสื่อ วัสดุ ครุภัณฑ์ อุปกรณ์สำหรับเตรียมความพร้อมในการให้บริการ ควบคุมกำกับดูแลการปฏิบัติงานของครูประจำศูนย์การเรียน บริหารจัดการด้านการรักษาพยาบาล และการส่งต่อทางการแพทย์ โครงสร้างการบริหารงาน ศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาลสุโขทัย โดยปัจจุบัน นายแพทย์มาโนช อู่วุฒิพงศ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุโขทัย นายบุรินทร์สาลีคำ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดสุโขทัย และแพทย์หญิงดาวเรือง มงคลศิริ ดำรงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มงานกุมารเวชกรรม ข้อมูลนักเรียนมารับบริการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน แยกประเภทดังนี้ กลุ่มโรคทั่วไป จำนวน สามร้อยเจ็ด คน กลุ่มโรคเรื้อรัง จำนวน สิบแปด คน รวมนักเรียนทั้งสิ้น จำนวน สามร้อยยี่สิบห้า คน กิจกรรมการจัดการเรียนการสอน การให้บริการการจัดการศึกษาเด็กในโรงพยาบาลสุโขทัย แผนกกุมารเวชกรรม ซึ่งเป็นการปฏิบัติงานร่วมกับบุคลากรทางการแพทย์ และบุคลากรในโรงพยาบาลสุโขทัย โดยการวางแผนการจัดการเรียนการสอน ให้สอดคล้องกับระดับชั้นของนักเรียนเป็นรายบุคคล สอดคล้องกับแผนการรักษาทางการแพทย์ โดยคำนึงถึงสภาพความเจ็บป่วยของผู้เรียน ซึ่งจะส่งผลดีต่อทางด้านสุขภาพและการศึกษาไปพร้อมกัน สำหรับเด็กเจ็บป่วยที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลสุโขทัย จัดกลุ่มตามลักษณะของโรคเป็นสองลักษณะคือ กลุ่มโรคทั่วไป จะเป็นเด็กกลุ่มเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆ รักษาให้หายได้ นอนพักรักษาตัวในระยะสั้นๆ ไม่ส่งผลกระทบต่อการเรียน และกลุ่มโรคเรื้อรัง ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ หรือต้องใช้ระยะเวลารักษานานๆ ซึ่งมีผลกระทบต่อการเรียน จึงต้องมีการประสานงานกับทางโรงเรียน ครูประจำชั้น เพื่อวางแผนการจัดการเรียนการสอน ให้เหมาะสมกับนักเรียนเป็นรายบุคคล กิจกรรมการเรียนการสอนจะเน้นกิจกรรมศิลปะบำบัด โดยจะนำมาบูรณาการร่วมกับทักษะวิชาการ เพื่อลดความเครียด กิจกรรมต่างๆ การปรึกษาหารือ ขยายการจัดตั้งศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาล วันศุกร์ที่ ห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ โรงพยาบาลสุโขทัย บันทึกข้อตกลงความร่วมมือเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระหว่างศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดสุโขทัย โดยนางพัทยาชนะพันธ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดสุโขทัย ฝ่ายหนึ่ง กับโรงพยาบาลสุโขทัย โดยแพทย์หญิง วิภาณี เอี่ยมจันทร์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุโขทัย เข้าร่วมกิจกรรมประเพณีลอยกระทง กิจกรรมทัศนศึกษา กิจกรรมมอบอาหารเสริมนมโรงเรียน และเข้าร่วมกิจกรรมของศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดสุโขทัย ความคิดเห็นของผู้ปกครอง ผลงานนักเรียน ปัญหาอุปสรรค หนึ่ง สถานที่การให้รับบริการปัจจุบัน ห้องกระตุ้นพัฒนาการเด็ก เพื่อจัดกิจกรรมการเรียนการสอน สอง สื่อการเรียนการสอน อุปกรณ์ต่างๆ และของเล่น ไม่เพียงพอต่อการจัดการเรียนการสอน สาม สื่อเทคโนโลยีในศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาล ไม่เพียงพอต่อผู้ใช้บริการ